ราะเนี่ยนะครับรัฐบาลภายใต้ของแพทองธารชินวัตรซึ่งก็เป็นลูกของคุณทักษิณและเนี่ยครับทั้งสองครอบครัวนี้ก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับซีกของผู้นำฝั่งกัมพูชามันไม่ควรที่จะมีเหตุกระทบกระทั่ง ในวันที่เป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย การปฏิบัติการโซเชียลมีเดียเนี่ย หรือว่าปฏิบัติข่าวสาร นะครับของทางการกัมพูชานั้น เหนือกว่าทางการไทยมาก ทุกคนไม่ใช่กระหายสงครามแต่ว่าเมื่อเขาปฏิบัติการ ในเชิงจิตวิทยาที่จะเอาไปศาลโลกคือถ้าเราไปบ้าจี้ตามด้วยเนี่ยครับเราก็เสีย
ซ้ำรอยพระวิหาร
นะครับโอกาสสูญเสียนี่สูงมากผู้นำกัมพูชาเนี่ยนะครับพูดได้ใจคนกัมพูชาหมดนะครับในซีกไทยได้ใจคนกัมพูชา
ใช่
ยกเว้นคนไทยไม่ได้ใจเลย ผมเรียนกับ พี่น้องว่าสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยมันเปราะบางมาก
ค่ะ
คือรัฐบาลตั้งแต่ตัวนายกรัฐมนตรี รองนายกควบกลาโหม อย่างคุณภูมิธรรม ไม่เข้าใจอารมณ์ของคนไทย
อืม
จะผิดแผกแตกต่างไปจากซีกของทางกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จฮุนเซน นายพลฮุนมาเน็ต ได้ใจคนกัมพูชาไปเต็มๆจริงอยู่นะครับเราไม่ได้เป็นคนที่กระหายสงคราม แต่ว่าหลักใหญ่นะครับที่ อดีตผู้นำจีนอย่างเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยนะครับ จะว่าอย่าไปแลกเนี่ยครับกับผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ชาติ คือเอาเรื่องส่วนตัวเนี่ยไปแลกกับผลประโยชน์ชาติ มันจะกระทำไม่ได้นะครับใจความก็เป็นประมาณนี้ เพราะทุกอย่างมันเต็มไปด้วยข้อสงสัย ตั้งแต่ต้นและดูท่วงทำนองต่างๆเนี่ย เพราะเนี่ยนะครับ รัฐบาลภายใต้ ของแพทองธารชินวัตร ซึ่งก็เป็นลูกของคุณทักษิณ และเนี่ยครับทั้งสองครอบครัวนี้ ก็มีสายสัมพันธ์ที่ดี กับซีกของผู้นำฝั่งกัมพูชา มันไม่ควรที่จะมีเหตุกระทบกระทั่ง ในวันที่เป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ภายใต้ตระกูลชินวัตร คือถ้าเป็นยุคสมัยคนอื่นเป็นนายกรัฐมนตรี เราอาจจะคิดอ่านกันได้ และท่วงทำนองของคุณทักษิณว่าโทรคุยกับสมเด็จฮุนเซน นะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร นะครับจะเปลี่ยนสนามรบไปเป็นสนามตะกร้อ เสนอทฤษฎีโนแมนแลนด์นะครับก็คือต่างฝ่าย ต่างก็ให้พื้นที่และเป็นพื้นที่ตรงกลาง แล้วก็ไปทำเรื่องอย่างอื่นซึ่งเป็นเรื่องที่ ยอมกันไม่ได้อยู่แล้วในโดยทางปฏิบัติ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับแทนที่จะตอบสื่อสารมวลชน เปลี่ยนนะครับ จุดรับนะครับให้รถมาเปลี่ยนจุดรับเพื่อจะหลบกองทัพนักข่าวเนี่ย และท้ายสุดก็หนีกองทัพนักข่าว ไม่ยอมตอบในกรณีนี้ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการปฏิบัติการ โซเชียลมีเดียเนี่ย หรือว่าปฏิบัติข่าวสาร นะครับของทางการกัมพูชานั้น เหนือกว่าทางการไทยมาก ทางการไทยก็เป็นลักษณะของหน่อมแนม นะครับ แบบลูกแง่ ไม่มีสภาพ ที่จะได้ นะครับสร้างความรักชาติบ้านเมือง และเต็มไปด้วยข้อสงสัยว่าอะไรไปจุกคอหอยกัน เพราะแน่นอนที่สุดนั้นนะครับเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะคิดอ่านเรื่องช่องทางธรรมชาติ นะครับซึ่งจะเป็นเส้นทางหลัก ถ้ามีการคิดที่จะหลบหนีกัน เพราะว่าซีกฝั่งมาเลเซียนั้น อันวาฮิบราฮิมเอาสถานการณ์การเมืองของมาเลกันไม่ไหวหรอก นะครับ คือผมมองว่าช่องทางนั้นแม้ว่า ถ้าจะคิดนะครับในกรณีที่จะคิดออกนอกประเทศ เส้นทางที่ไปแล้วสะดวกโยธินกว่าเพื่อน คือน่าสงสัยทางกัมพูชามากที่สุด เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ไปทางนี้แล้วก็ความสัมพันธ์ นะครับ ลูกสาวของน้องสาวของคุณทักษิณ ก็ ไปได้สามีนักการเมืองของฝั่งกัมพูชา คือผมเองเนี่ยนะครับก็รู้จักกันทั้งสองคนทั้งสมเด็จฮุนเซน นายพลฮุนมาเน็ต คือต่างคนเนี่ยนะครับถ้าแยกแยะระหว่างเรื่องส่วนตัว กับเรื่องประโยชน์ชาติกันได้ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะท่วงทำนองที่ไม่ชัดเจน มันเต็มไปด้วยข่าวสาร นะครับเช่นปลดแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับก็ อายุราชการก็เหลือประมาณ3 เดือน แต่ว่าก็ได้แสดงภาวะของนักรบ ของฝ่ายไทย นะครับที่ดำรงไว้ซึ่งความไม่อ่อนแอ ให้ใครเห็น นะครับยังแสดงความแข็งแรง อยู่ในพื้นที่กันโดยตลอด ขณะที่รัฐบาลก็รำวงเล่น คือความจริงเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ไปประมาทความรู้สึกของคนไม่ได้คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณต้องพูดเสียงดังฟังชัด กับสื่อมวลชน โดยเฉพาะในวันนี้ นะครับรวมกระทั่งว่าตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่วงทำนองแต่ละอย่าง นะครับมันสร้างความไม่สบายใจกันทั้งสิ้น ซึ่งเนี่ยนะครับ ทุกคนไม่ใช่กระหายสงคราม แต่ว่าเมื่อเขาปฏิบัติการ ในเชิงจิตวิทยาที่จะเอาไปศาลโลกเนี่ย คือถ้าเราไปบ้าจี้ตามด้วยเนี่ยครับเราก็เสีย
ซ้ำรอยพระวิหาร
นะครับโอกาสสูญเสียนี่สูงมาก กับท่วงทำนองแบบนี้ และมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับหลายเรื่องราวที่คนเขาสงสัย ในกรณีเนี่ยนะครับแหล่งพลังงานที่เขามีปัญหาเรื่องเกาะกูดกันเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับลากไปถึงเกาะกูดละ ก็จะลากกันไปทั้งหมด วันนั้นถ้าไม่มีประชาชนไปยืนขวางเนี่ย เรื่องเอาผลประโยชน์นะครับแหล่งพลังงานก่อนเรื่องดินแดนเนี่ย วันนี้เนี่ยสุ่มเสี่ยงหนักกว่านี้ ปัญหาก็คือว่า นะครับทั้งคุณภูมิธรรมคุณทักษิณไปคุยกันอีท่าไหน คือหมายความว่าเวลามาอธิบายกับคนไทยเหมือนไม่มีอะไร
อืม
ชิวๆแต่ว่านี่นะครับการแสดงท่าทีของ ผู้นำประเทศของกัมพูชา
ค่ะ
สภาของกัมพูชาเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เป็นที่พวกนี้อารมณ์ชิวๆเลย
ค่ะ
คือมาเล่นกับความรู้สึกความรักชาติบ้านเมืองของคนไทยไม่ได้ ทีนี้ก็มีคนไทยบางจำพวก นะครับก็ดูเสมือนหนึ่งว่า นะครับมาวิพากษ์วิจารณ์คนที่ห่วงใยชาติบ้านเมืองนะครับพวกคลั่งชาติบ้าง นะครับคิดได้อย่างไรนู่นนี่บ้างสารพัด เพราะเนี่ยนะครับไอ้บรรดานะครับไอ้ทัพแบกทั้งหลายเนี่ยมันไม่เข้าใจ นะครับว่าประเทศนี้มันมีปม ในหัวใจเรื่องการเสียดินแดน
ใช่
และก็เสียมากกว่าที่ยังอยู่ในปัจจุบัน
เราเคยเสียมาแล้ว
เสียมากกว่าไง
อืม
นะครับเรามีอยู่ 500,000 ตารางกิโลเมตรเสียไป 600,000 กว่าตารางกิโลเมตร
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ ก็มีการพูดเป็นคำติดปากว่าเราจะไม่เสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียวให้กับใครอีกแล้วเนี่ย
อืม
พอมันมีเรื่องที่จะเสียดินแดนกันอีกนะครับซึ่งเราก็ไปแพ้นะครับเรื่องปราสาทพระวิหารอย่างที่ไม่ควรจะเป็น
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับการแสดงออกท่วงทำนองต่างๆนั้น ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายเนี่ย นะครับต้องการ ผู้นำที่มีความแข็งแกร่ง ต้องการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับซึ่งเป็นทหารของกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทย นะครับอยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์สู้กับรัฐบาลไทย แต่วันนี้ได้โอกาสนะครับและก็ไม่มีใครที่จะไปยืนขวาง ได้มานั่งเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหมนั้น การแสดงท่วงทำนองแบบนี้เนี่ย ผมบอกให้เลยว่าเนี่ยนะครับ ว่าคนไม่สบายใจ เพราะเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปตามข่าวลือเนี่ยเกิดเนี่ยย้ายแม่ทัพภาคสองสมมุติซึ่งผมเชื่อไม่กล้าย้าย นะครับคนก็รู้คือกันเต็มบ้านเต็มเมือง
อืม
เพราะว่าเป็นการทายท้ากับมโนธรรมสำนึกของ พี่น้องประชาชนว่า ให้เรื่องดินแดนคุณไม่รู้สึกรู้สา
ค่ะ
และทางการกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาต่อยประเภทถ้าต่อยกันเขาได้ใจคนของเขาครบ
อืม
ของเราเนี่ยนะครับต่อยได้ใจคนกัมพูชา <laughs> มันมานั่งอยู่ทำหอกอะไรบริหารประเทศแบบนี้
ค่ะ
คือท่วงทำนองเราเนี่ยสร้างสบายใจให้กับฝั่งกัมพูชา นะครับแต่เนี่ยสร้างความไม่สบายใจให้กับคนไทยด้วยกัน
อืม
ผู้นำกัมพูชาเนี่ยนะครับพูดได้ใจคนกัมพูชาหมดนะครับในซีกไทยได้ใจคนกัมพูชา
ใช่
ยกเว้นคนไทยไม่ได้ใจเลย
คือเราดูพยายามพูดประนีประนอมพยายามให้ทางเจ้าที่เนี่ยอดทนอดกลั้นให้ได้มากที่สุดแต่เขานี่แบบตูมตูมมาเลยนะคะ
ทีนี้ การเจรจานี่ก็ว่ากันไป นะครับท่วงทำนองต่างๆนั้นนะ ถ้าท่วงทำนองมันขาดทุน นะครับใจคนในประเทศคุณยังไม่ได้เลย
อืม
อารมณ์ท่วงทำนองเขา นะครับเขาไม่สบายใจว่าคุณคิดอะไรอยู่ เพราะนะครับเขาสงสัยตั้งแต่สายสัมพันธ์ที่ดีกัน นะครับบ้านฝั่งนู้นก็มี สายสัมพันธ์ที่ดีกันแล้วอยู่ดีๆก็นะครับเหมือนจงใจจะ
อืม
ถ้าเล่นไพ่จงใจจะตีโง่อย่างนั้นนะ คือรู้อยู่แล้วนะครับเขาเก็บไพ่จากกองเนี่ย
อืม
นะครับก็เห็นตำตาอยู่ ก็ยังตีอยู่หมายความว่ายังไง
อื
นะครับ
ม
คือผมมองว่ามันแปลก ตั้งแต่มันมีเหตุแล้ว
ค่ะ
นะครับและท่วงทำนองยิ่งแปลกหนักเข้าไปใหญ่
อืม
แล้วก็ทำท่าไม่รู้สึกรู้สา นะครับ ดูเสมือนหนึ่งว่านี่นะครับ ว่าคือประเทศจะเป็นอะไรก็ช่าง เนี่ยเพราะนี่นะครับคือท่วงทำนองแบบนี้เนี่ยภายใต้สถานการณ์แบบนี้
อืม
เราจะไม่เห็นผู้นำที่ไหนเขาจะมาอยู่บทบาทนี้ เพราะเนี่ยครับมันต้องพูดนะครับเรื่องความรักชาติบ้านเมือง ส่วนเรื่องการเจรจาก็เป็นชุดของการเจรจาไป นะครับที่จะนัดประชุมกันที่พนมเปญก็ว่าไป